สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับช่อง Googo around อีกแล้วนะครับ อี พี ต่อจากคราวที่แล้วนะครับที่เราเอ่ออธิบายอุปกรณ์ในการทำกาแฟดริปนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา ดูถึงขั้นตอนหรือวิธีการทำของกาแฟดริปนะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีเครื่องชั่งนะครับ มีเตานะครับ กาดริป ตัวกรอง แล้วก็เหยือกสำหรับดริป ขาดไม่ได้ก็คือ นี่ นะครับ กระดาษกรองนะครับ ที่บดกาแฟนะครับ โอเค ทีนี้คราวที่แล้วที่เราเอ่อคุยถึงเรื่องเมล็ดกาแฟนะครับ ผมก็จะมีเมล็ดกาแฟที่ผมเตรียมเอาให้ อ่า นี่คือ นะครับ ที่เก็บเมล็ดกาแฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดกาแฟที่ยังไม่ได้บดเนาะ อ่า นี่นะครับ ก็ขวดแบบนี้ก็สามารถซื้อที่ Shopee หรือ Lazada ได้เนาะ ไอตัวเนี้ยมันก็จะดีกว่าตรงที่ว่ามันสามารถเก็บกลิ่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสแตนเลสเนาะ อยู่ประมาณ สองร้อย บาทนะครับ เก็บได้ประมาณ ครึ่งกิโลนะ ขวดนี้ ก็ลองไปหาซื้อดูกันนะครับ เม็ดกาแฟที่เราจะใช้วันนี้นะครับ ก็เป็นเม็ดกาแฟแบบ เป็น เอ่อ มีเดียมดาร์ก อ่า เป็นคั่วกลางนะครับ มันก็จะไม่ เอ่อ ขมจนเกินไป ไม่เข้มจนเกินไป ก็ประมาณนี้นะครับ เม็ดกาแฟเนาะ โอเค นะครับ ทีนี้ เรามาเริ่มทำกาแฟดริปกันเลยนะครับ สเต็ปแรกนะครับ เราก็ต้องมาต้มน้ำก่อนนะครับ ในการต้มน้ำเนี่ย อุณหภูมิที่ใช้นะครับ อยู่ก็อยู่ที่ประมาณ เอ่อ เก้าสิบ ถึง เก้าสิบห้า องศานะครับ วันนี้เราจะใช้ที่ เก้าสิบห้า องศานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้มน้ำเลยนะครับ ไฟเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อุณหภูมิ สามสิบ องศานะครับ เดี๋ยวเรารอถึง เข็มถึงเส้นสีแดงนะครับ ประมาณ เก้าสิบห้า องศาเนาะ ก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะ ในในระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะครับ เราก็ต้องมาบดเมล็ดกาแฟก่อนนะครับ เราก็ต้องชั่งกาแฟให้ได้ สิบสอง กรัมก่อนนะครับ ลำดับแรกก็คือเอาตัวชั่งวางบนตาชั่งนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ เราต้องชั่งกาแฟก่อนนะครับ โดยการ ตั้งตรงนี้นะครับ ให้เป็น กรัมนะครับ แล้วก็เซต น้ำหนักของตัวนี้ให้เป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้ก็คือกด ตรงนี้นะครับ ให้กลายเป็นศูนย์ก่อนนะครับ เราก็ต้องใส่เมล็ดกาแฟให้ได้ สิบสอง กรัมนะครับ ตามสัดส่วนที่เราต้องตวงไว้นะครับ อ่า เอาใส่เข้าไป นะครับ โอเค นี่หกกรัมแล้ว บางคนไม่ซีเรียสก็ไม่จำเป็นนะครับ ใส่ให้ตาม ล้นขอบ อ่ะ สิบ สิบสาม กรัมก็ได้ประมาณนี้ นะครับ โอเค สิบสาม กรัม เสร็จแล้วเราเราก็เริ่มบดเลยนะครับ เข้าไป จนกว่าเสียงจะเงียบนะครับ ก็คือว่าบดละเอียดละ โอเคนะครับ ตอนนี้เสียงเงียบแล้ว เราก็จะได้ กาแฟนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ขนาดเท่าเม็ดน้ำตาลนะครับ ก็คือขนาดกลางๆนะครับ ที่เราตั้ง นะครับ ตัวตัวบดไว้ที่ตรงกลางๆนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนเนาะ อันนี้รอไว้ก่อนเลยนะครับ เหยือกตั้งไว้รอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็นี้ใส่ นะ โอเค ในรอบแรกนะครับ วิธีการชงนะครับ เราก็ต้องล้างนะครับ ล้างกระดาษกรองก่อนนะครับ วิธีการใส่นะครับ กระดาษกรองมานะครับ เอ่อ เป็นของ วี หกสิบ นะครับ เมื่อใส่เข้าไปเนาะ ในการล้างรอบแรกครับ ก็คือล้างให้ตัวกระดาษกรองเนี่ยไม่มีกลิ่น นะครับ ล้างกระดาษกรองครับ ให้ด้านข้างเนี่ยมันเปียกให้หมด นะครับ เปียกให้ทั่วนะครับ ก็คือล้างเสร็จแล้วเราก็ทิ้งน้ำ นะครับ ทิ้งน้ำที่เราล้างนะครับ ทิ้งไปเลยเนาะ ในตอนล้างอะครับ ก็คือล้างไปปุ๊บ ตรงเนี้ย ตรง ตรง ตรงกรวยกรองเนี่ยครับ มันก็จะร้อนขึ้น เราต้องรีบ เทน้ำทิ้งให้เร็วที่สุด แล้วก็ให้กรองตัวกรองเนี่ย มันยังไม่เย็นนะครับ ก็คือให้มันได้อุณหภูมิประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า องศานะครับ ถ้าเกิด น้ำมันเดือดแล้วนะครับ ก็ให้ปิดไฟได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีความร้อนสะสมนะครับ อยู่ที่ตัวเตาทำให้น้ำมันเดือดต่อไปนะครับ แล้วพอน้ำมันเดือดเราเราเอากาแฟไปดริปเนี่ย กาแฟมันน้ำกาแฟที่ได้อาจจะขมได้นะครับ ต้องรักษาอุณหภูมิให้ ใน เก้าสิบห้า องศาเนาะ ถ้าใครไม่มีเทอร์โมมิเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ก็มาวัดต่างหากได้นะครับ ไอตัวรุ่นนี้มันมีเทอร์โมมิเตอร์ติดในกาด้วยนะครับ ก็เลยสะดวกนิด ก็จะสะดวกขึ้นนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิที่ แปดสิบ องศานะครับ อุณหภูมิเนี้ย แปดสิบ องศาก็เหมาะสมในการชงชานะครับ
Two thousand years later.
โอเคนะครับ ก็อุณหภูมิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดไฟเลยนะครับ ความร้อนมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะมีความร้อนสะสมถึง เก้าสิบห้า องศานะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาทำ เอ่อ ล้างนะครับ เอาน้ำล้างกระดาษกรองในรอบแรกนะครับ ครับ เดี๋ยวจัดกระดาษกรองนิดนึงนะครับ แล้วก็ล้างรอบแรกนะครับ ประมาณนี้รักษาระดับน้ำนะครับ ล้างรอบแรกนะครับ ให้เปียกกระดาษกรองนะครับ โอเค ประมาณนี้ ต่อมานะครับ เราเราก็ทิ้งน้ำที่อยู่ในเหยือกนะครับ ทิ้งไปเลยนะครับ อ่ะก็ใส่กาแฟที่บดแล้วนะครับ ทีนี้เปิดเครื่องนะครับ ตั้งนะครับ ตั้งตัวนี้นะครับ ให้ได้เป็น เอ็ม แอล นะครับ โอเค เอ็ม แอล แล้วเราก็เซตให้ตรงนี้นะครับ เป็นศูนย์นะครับ ดริปรอบแรกนะครับ คือ สามสิบ วินาทีนะครับ สี่สิบ เอ็ม แอล เนาะ เราก็เริ่มจับเวลานะครับ โอเค พร้อมกับดูนะครับ ที่ประมาณ สี่สิบ เอ็ม แอล นะครับ เราทิ้งไว้ สามสิบ วินาทีนะครับ ให้กาแฟมันฟูก่อนนะครับ รอบแรก อันนี้ผมถือด้วยลิฟต์ด้วยก็เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ อ่า รอบต่อมาคือ เจ็ดสิบ เอ็ม แอล สามสิบ วินาทีนะครับก็คือต้อง หนึ่งร้อยสิบ นะครับ พอ หนึ่งร้อยสิบ เราจะหยุด โอเค ประมาณนี้นะครับ รอบที่สองนะครับ จนถึงหนึ่งนาทีนะครับ เราจะต่อรอบสาม รอบที่สามนี่ก็คือ สามสิบ วินะครับ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบ เราจะหยุดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ รอบสาม จนถึงหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ กาแฟก็จะเริ่มไหลลงนะครับ อ่า นี้ รอบต่อไปนะครับ รอบที่สี่ก็คือ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ สามสิบ นาทีนะ สามสิบ วินาทีนะครับ เป็น สองร้อยสามสิบ โอเค นะครับ ประมาณนี้ ถึง สอง นาทีนะครับ ก็จะเป็นรอบสุดท้ายต่อไปนะครับ รอบสุดท้ายนี้ก็คือ สาม อ่า ห้าสิบ มิลลิลิตร เหมือนกันนะครับ สามสิบ วินาที เราจะเริ่มที่ต้นที่ สอง นาทีนะครับ อ่า นะต่อมานะครับ อันนี้คือจบต้องจบด้วย สองร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร โอเค ประมาณนี้ เราก็จะรอถึง สอง นาทีครึ่งนะครับ อันนี้เกินไป ห้า มิลลิลิตร ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้ได้นะครับถ้าเราทิ้งกาแฟไว้นานๆเนี่ย กาแฟมันก็จะเริ่มมีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมเกิน สอง นาทีครึ่งแล้ว ก็ทิ้งกาแฟไว้นะครับ มันก็จะเริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับ ถ้ามันเย็นขึ้นก็จะเข้มข้นขึ้นนะครับ แต่มันยังไม่ขมนะครับ โอเค ปิดตาชั่งนะครับ โอเค ก็ได้ประมาณนี้ กาแฟที่ได้นะครับ ในน้ำตัวนี้ก็จะได้ นี่แล้วก็เป็น นี่ก็เป็นที่เรากรองนะครับ ก็น้ำกาแฟที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสีที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ถ้าใครจะไปปรับสูตรก็ได้นะครับ อาจจะใส่น้ำมากกว่านี้ มันก็จะไม่ขมนะครับ แล้วแต่คนชอบไปปรับได้นะครับ อ่า อย่างนี้ก็สามารถใส่นมนะครับ นมสดนะครับ หรือใส่น้ำตาลเพิ่มนิดหน่อย หรือใส่ไซรัปก็อร่อยเหมือนกันนะครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะ ก็ลองไปดูนะครับ นี่ก็ขอจบนะครับ คลิปเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงได้กาแฟดริปอร่อยๆไปทานกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ช่อง Googo Around ด้วยนะครับ สำหรับคราวหน้ามีอะไรใหม่ๆก็ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ